มาสวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO นะครับ อ่ะวันนี้ อ่าด้วยความได้ข่าวว่าจะมี rerun Venti นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาทำคลิปสั้นๆว่า เอ่อ Venti เนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ยังไงนะครับ คือ เริ่มเลยแล้วกันเข้าเรื่องเลยนะครับ คือ Venti เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นธาตุลมเนาะแล้วก็ skill ulti ของเขาเนี่ยเป็นการรวบศัตรูอย่างรุนแรงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น skill รวบที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ ก็คือ มันดึงรวบได้แรงมาก แล้วก็ ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดแล้วในเกมตอนนี้ ทีนี้เนี่ยการรวบมีข้อดียังไงก็คือสามารถทำให้เราเนี่ย เคลียร์มอนเล็กมอนน้อยได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันรวบมอนตัวใหญ่ไม่ได้นะครับเออมอนตัวไซส์กลางเนี่ยมันยังดึงลากมาได้ แต่ว่ามอนเขาจะไม่ลอยขึ้นจากพื้น แต่ยังถือว่ารวบได้นะครับ นั่นคือข้อดี ทีนี้เนี่ย ข้อดีนี้เป็นข้อหลักๆเลยที่ทำให้ ผมแนะนำให้กด เพราะว่าอะไร เพราะว่า ใน Abyss ครับ แหล่งฟาร์มเพชรของเรานะครับ ต่อให้เป็นผู้เล่นใหม่ก็ตาม มี Venti ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า Abyss เนี่ย Venti ครองชั้นต้นๆหมดเลยนะครับ ห้องไหนที่มีมอนเยอะ Venti ยังดีเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ห้องไหนก็ตามนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ย Abyss มันมีถึงสิบชั้นสิบสองเนาะ ผมให้เว้นแค่ชั้นห้องสิบชั้นสิบสองเลยว่า เ Venti อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ห้อง เอ่อตั้งแต่เก้าถึงสิบเอ็ดเนี่ย Venti กินเรียบนะครับ <laughs> เออห้องไหนที่มี monster เยอะเนี่ยใส่เข้าไปเลยไม่ต้องคิด มันจะทำให้การเล่นง่ายขึ้นมากนะครับ การมีตัวรวบเนี่ยทำให้เราเล่นได้ง่าย อันนั้น confirm นะครับ <laughs> อ่ะทีนี้เรื่องอื่นบ้าง เรื่องการสำรวจ Venti เนี่ยมีข้อดีเรื่องการสำรวจเนาะ ส่วนการสำรวจดียังไง Venti เนี่ยข้อแรกเลยคือ เขาสามารถลอยตัวได้ เวลากด skill ธาตุค้างจะทำให้เขาเนี่ยสร้างกระแสลมขึ้นมาลอยขึ้นจากพื้น แล้วทีนี้เนี่ยเราสามารถกดกางปีก กางเครื่องร่อน แล้วเราก็จะค้างอย่างนั้น โดยที่เราไม่เสีย stamina นั่นคือข้อดีมากนะครับ อ่ะทีนี้มีข้อหนึ่งในการสำรวจเนี่ย Venti ถ้ามีเนี่ยจะทำให้การใช้ stamina ในการร่อนเนี่ยลดลง ทำให้เราสามารถร่อนได้นานขึ้นนั่นเองนะ สั้นๆง่ายๆแค่นี้ แต่จริงๆแล้วไอ้ความสามารถนี้เนี่ย รู้สึกว่าแอมเบอร์ก็จะมีใช่ไหมอ่ะประมาณนั้น อ่ะทีนี้ เอ่อมาดูการปั้นกันบ้าง วิธีการปั้น Venti เนี่ยโคตรง่ายเลยครับ สำหรับผมนะ คำแนะนำของผมเลยคือ พลัง การฟื้นฟูพลังงานเนี่ย ขอเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เลยเว้ย ขอแบบ กดทีเดียวแล้วเด้งมาเด้งมาอะไรเงี้ย คือแบบ ขอ ขอกด ulti ได้ตลอด แค่นั้นผมพอใจแล้ว ที่เหลือขอลงชำนาญธาตุแล้วกัน อะไรประมาณนี้ เออ ฉะนั้นดังนั้นที่ผมจะแนะนำคือ stat ที่แนะนำสำหรับ Venti นะครับคือการฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ชำนาญธาตุ ซึ่งชำนาญธาตุเนี่ย ผมไม่หมายด้วยว่าต้องมีหรือไม่มี <laughs> ผมไม่สนด้วยผมขอแค่เขารวบ แล้วที่เหลือเนี่ยให้ตัวที่เหลือในทีมจัดการนะครับขอรวบอย่างเดียวแค่นั้นก็ทรงพลังมากพอแล้ว เพราะเพราะการที่เรารวบ monster monster ได้เนี่ย มันดีกว่าการที่เราฆ่ามอนแบบไวจัดๆแต่ว่าต้องวิ่งข้ามไปคนละฝั่งของห้อง Abyss อะไรเงี้ยคือมันเสียเวลามากนะครับ เออ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่า มันมีสาย ดี พี เอส ลมเนาะคือ Venti เนี่ยผมจะบอกให้ว่า skill ธาตุของเขาอะ damage เป็นหมื่นนะครับ ถ้าเราปั้นถ้าเราปั้นสาย damage อะ crit rate crit damage อะเออ skill ธาตุเนี่ยตัวคูณค่อนข้างใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่า ไม่คุ้มหรอกไม่คุ้มหรอกนะเอามารวบดีกว่าสำหรับผมนะอันนี้ความเห็นผมนะครับคือใครจะเล่นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่า ถ้ามันมี damage ด้วยมันก็ดีเออในในหลายๆมุมมองเนาะแต่ว่าสำหรับผมอะ ผมขี้เกียจหาของหา artifact นั้นเนี่ย ขอปั้นแบบนี้แล้วกันนะและแน่นอนว่า artifact ที่ เป็น หนึ่งเดียวของธาตุลมนะครับตอนนี้ก็คือ Viridescent นะครับหรือเรียกย่อๆว่า วี วี นะครับ สอง วี นะ อ่ามันชื่อเต็มมันคือ Viridescent Venerer อะไรสักอย่างเนี่ยแหละประมาณเนี้ยเออมันเป็นตัว V สองตัวดำหน้าดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียก วี วี สี่ลมเรียกเซตสี่ลมก็ได้นะครับ สี่ลมเขียวนะเพราะว่าตอนนี้มันมีเซตลมอีกเซตหนึ่งเนาะเป็นของเซตของ Wanderer ดังนั้นเนี่ย เอ่ออาจจะซ้ำกันหน่อยแต่ว่า เข้าใจตรงกันว่าเซตลมสีเขียว ที่ทำให้การกระจายธาตุแรงขึ้นเนี่ยคือเซตนั้นนะฮะเซต วี วี นะ อาวุธ อาวุธเนี่ย อะไรก็ได้ที่มันฟื้นฟู หรือถ้าคุณรู้สึกว่าฟื้นฟูคุณเยอะพอแล้วคือคำว่าเยอะพอแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ใจแต่ละคนเว้ยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าเวลาคุณเล่นน่ะ ulti คุณเอ้ยแป๊บเดียวก็มาแป๊บเดียวก็มาเอ้ย รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปละ ก็ ไปหา stat ที่เป็นชำนาญธาตุมาใส่ หรือถ้าอยากจะเล่นเป็นสายแบบอยากเห็นเห็นเลขเขียวเห็นเลขธาตุลมแรงๆก็ เล่นปั้นสายตาครีแรงคีผมก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะผม ผมไม่ไม่มาอยู่แล้วว่าคุณจะปั้นแบบไหนเพียงแต่ว่า ขอร้องอย่างเดียวเลยคือ เอาให้มันรวบให้มันรวบได้ดีแค่นั้นเองนะอ่ะประมาณนี้สำหรับการปั้น Venti คือ ไม่มีอะไรจะพูดอะขอแค่รวบ ของแถมที่เหลือเนี่ยใครอยากทำอะไรก็ทำอยากจะเล่นสายชำนาญธาตุให้กระจายธาตุแรงหรือจะสายอัตราคีแรงคี แล้วอาจโจมตีก็แล้วแต่ คือ เกมนี้มันสนุกตรงนี้ครับ คือใครอยากจะปั้นอะไรก็ปั้นนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเอา feature หลักให้ได้ก่อน อย่างเวนติเนี่ยผมมองว่า feature หลักของเขาคือการรวบรวบแรงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าทำให้เขาทำงานหน้าที่หลักของเขาได้แล้วเนี่ย หน้าที่รองจะทำให้เขาเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะ อันนี้คือมุมมองของผม ทีนี้เนี่ย มาเทียบกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าตัวรวบในเกมนี้มันมีอยู่ประมาณ สาม ตัว ก็คือมีเวนติ คาซึฮะและซูโครส ซึ่ง สามตัวนี้เนี่ยรวบไม่เหมือนกันเลย วิธีการรวบไม่เหมือนกันเลย ถามว่าใครดีสุด ถ้าให้นับความแรงนะครับ เวนติแรงที่สุด รองมาเนี่ยจะเป็นคาซึฮะ แต่ว่าระยะจะน้อย แต่ว่า ต้องเอ่อต้องเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคาซึฮะเนี่ย เป็นเป็นเป็น skill ธาตุนะมันจะใช้ได้บ่อยใช้ได้ง่าย ในขณะที่ซูโครสเนี่ย การรวบของซูโครสนะครับ มันจะเป็นการค่อยๆลาก ลากเข้ามาตรงจุดศูนย์กลาง แล้วก็เด้งขึ้นลอยฟ้า แล้วก็ลากเข้ามาแล้วก็เด้งขึ้นลอยฟ้า แล้วก็ลากเข้ามาก็เด้งขึ้น ซึ่ง มันค่อยๆรวบอ่ะ เออ มันก็เลยแบบ แอบแอบนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันมันไม่ทันใจ เออ ประมาณนี้ แต่ถามว่ามันรวบได้ไหมมันก็พอรวบได้นะ แล้วก็ skill skill ธาตุของซูโครสเนี่ย ก็เป็นการรวบเหมือนกัน อ่า ซึ่งถ้าถามว่า ใช้ง่ายไหมก็ใช้ง่าย ยิ่งมีสมุด sac sacrificial ทำให้ skill ธาตุใช้ได้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง กลายเป็นว่า กดรัวๆเลย เออ กลายเป็นว่าจริงๆแล้วซูโครสเนี่ยก็เป็นตัวรวบที่ดีนะครับ คือมันเป็นการ stun stun มอนได้ ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี คือทำให้มอนมันชะงักอะ่ะ แล้วก็รวบเด้งรวบเด้งอยู่ตรงนั้นอะซูโครส อ่า ประมาณนี้ แต่ความแรงเนี่ยแน่นอนว่าผมก็ยังให้เป็นเวนติอยู่นะครับ ว่า โคตรแรง ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้า ถ้าอยากเอา รวบอย่างเดียวเนี่ย ผมให้เวนติเลย โคตรแรง ดึง ดึงรวบโคตรแรง แล้วก็แน่นอนว่า อย่างที่ผมบอกไปว่าเนาะมันช่วยการสำรวจด้วย ดังนั้นเนี่ยคุ้มค่าที่จะกดแน่นอนสำหรับ patch สี่จุดหนึ่ง ที่กำลังจะ rerun แต่ว่า เข้ามาตู้สองแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะทำเร็วเกินไปหรือเปล่า แต่ว่า ผมทำไว้ก่อนแล้วกัน
テスト開始。
ไม่รู้ดิจู่ๆก็อยากขายอ่ะ คือ คือผมปกติผมจะทำเป็นคลิป Abyss รายสัปดาห์รายรายปักรายปักก็คือรายทุกๆสองสัปดาห์ มันก็คือประมาณครึ่งเดือนทำทีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เนี่ยตอนผมอัดอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าผมใช้เวนติบ่อยเกินมาแล้วว่ะ จนแบบ อยากช่วยขายเวนติเออตอนนั้นเนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้เว้ย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วน gameplay Abyss เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ ในระหว่างที่พูดเนี่ยจริงๆก็ใส่ไปแล้วแหละ ก็นะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไปแล้วดีกว่าสำหรับผม JIMPENTO ไปสั้นๆ วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย